สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thanop.com นะครับเทคโนโลยี for Living Channel ครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเก้าอี้นวดไฟฟ้าแบรนด์ MAKOTO นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับเมื่อปีก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเคยรีวิวตัว A156 แล้วก็ 157 มาแล้วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความสามารถที่สูงกว่านั้นอีกนะครับ 156 กับ 157 เนี่ยก็เป็นขนาดเล็กนะครับราคาย่อมเยานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นราคาที่สูงขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยมาแบบครบมากๆกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับได้นำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยเข้ามาใช้ในการสแกนสรีระร่างกายของเรานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละคนอีกด้วยนะครับเพื่อให้การนวดนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับอีกหนึ่งข้อนะครับที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือความสามารถของ voice control ครับนั่นก็คือการสั่งงานด้วยเสียงนะครับควบคุมสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยแทนที่เราจะใช้รีโมทคอนโทรลแบบนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเครื่องนี้เราสามารถที่จะส่งคำสั่งผ่านการพูดเอาไว้ได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครที่เป็นผู้สูงอายุหรือใครที่ขี้เกียจกดปุ่มที่มันมีความยุ่งยากซับซ้อนมากมายเนี่ยสามารถใช้การสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยเช่นกันแค่นี้ยังไม่พอนะครับเครื่องนี้ยังสามารถสั่งงานผ่านแผงควบคุมลัดนะครับหรือที่เรียกว่า Shortcut Controller ได้ด้วยเช่นกันความสามารถของมันจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ Hi MAKOTO Massage on
Okay, massage on.
สำหรับเก้าอี้นวดไฟฟ้า MAKOTO A307 เครื่องนี้นะครับก็มีทั้งสิ่งที่อำนวยการนวดแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการนวดมาให้มากมายเลยทีเดียวนะครับทีนี้ผมจะขอพูดถึงสิ่งที่เกี่ยวกับการนวดกันก่อนนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเก้าอี้นวดไฟฟ้าทุกตัวเลยนะครับที่จะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเครื่องนี้นะครับให้เขาลูกกลิ้งนวดเนี่ยมามากถึง20 ลูกด้วยกันเลยทีเดียวนะครับฟังไม่ผิดแน่นอน20 ลูกนะครับโดยนะครับให้มาบริเวณ ช่วงแผ่นหลังของเรานะครับ4ลูกนะครับแล้วก็บริเวณช่วงน่องและเท้าต่างๆอีกนะครับประมาณ16ลูกนะครับในขณะที่ถุงลมนวดนะครับก็ให้มามากถึง24ลูกด้วยกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เห็นนะก็จะมีถุงลมนวดนี่ครับบริเวณ หัวไหล่ของเรานะครับบริเวณแขนทั้งสองข้างของเรานะครับแล้วก็บริเวณน่องนะครับบริเวณเท้าบริเวณ ฝ่าเท้าบริเวณเอ็นร้อยหวายอะไรต่างๆของเรามีมารวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งหมด 24 ลูกกันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวลูกกลิ้งนวดเนี่ยนะครับมันทำงานนะครับหรือว่าถูกติดตั้งอยู่บน รางลูกกลิ้งนวดแบบ SL Track นะครับ SL Track ก็คือเป็นการผสมผสานกันระหว่าง S curve นะครับเนี่ย S curve นะครับซึ่งรองรับบริเวณกระดูกสันหลังของเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วส่วนตัว L เนี่ยก็คือบริเวณช่วงนี่ครับลำตัวของเรานะครับลงมาจนถึงบริเวณก้นของเราเนี่ยจะเป็นตัว L นะครับ SL ก็คือทำงานร่วมกันนะครับ S เนี่ยจะ support บริเวณกระดูกสันหลังนะครับ L ก็คือจะเป็นส่วนบริเวณก้นนะครับความยาวของมันทั้งหมดนะครับประมาณ 1.35 เมตรนะครับหรือว่า 135 เซนกันเลยทีเดียวนะครับยาวตลอดแนวแน่นอน หายห่วงนะครับมันสามารถนวดได้ตั้งแต่นี่เลยครับ คอนะครับต้นคอของเรานะฮะแล้วก็บ่าไหล่นะครับลงมาจนถึงแผ่นหลังส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างสะโพกลงมาถึงช่วงก้นของเรากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับว่าต้องการให้มันนวดบริเวณส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับมันยังมีอีก 2 ความสามารถที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับลงมาที่บริเวณส่วนของน่องของเรานะครับซึ่งน่องของเราเนี่ยปกติแล้วก็จะใช้ถุงลมนวดนะครับซึ่งเก้าอี้นวดไฟฟ้าทั่วๆไปก็จะมีแหละนะฮะบริเวณน่องก็จะมีถุงลมนวดคอยบีบคลายบีบคลายแบบนี้นะครับแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยนอกจากที่จะบีบคลายแล้วนะครับมันยังสามารถที่จะนวดคลึงบริเวณน่องได้อีกด้วยนะครับนวดคลึงหมายความว่าตัวชุดตรงนี้ของมันเนี่ยตรงกลางของมันเนี่ยมันจะสามารถที่จะขึ้นลงขึ้นลงพร้อมกับการบีบคลายของถุงลมนวดไปได้พร้อมๆกันอีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับใครที่ เดินนะครับหรือว่ายืนเป็นเวลานานๆเนี่ยใช้ฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เขาเรียกว่า Calf Knead นะครับหรือว่าการนวดคลึงบริเวณช่วงน่องนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนะครับบริเวณ เท้าของเราเนี่ยนะฮะตรงฝ่าเท้าเนี่ยก็จะมีลูกกลิ้งนวดอยู่แล้วนะครับเป็นการนวดบริเวณฝ่าเท้าซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปกตินะครับหลายๆตัวก็มีแต่ว่าตัวนี้มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือการนวดบริเวณเอ็นร้อยหวายของเรานะครับจะมี คล้ายๆกับเป็น ที่บีบนะครับมันจะบีบออกมานวดนะครับบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับของเราซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลองใช้แล้วรู้สึกสบายมากๆเลยทีเดียวใครที่เป็นนักกีฬานะครับเตะบอลมาเอยนะครับหรือไปวิ่งมาอะไรแบบนี้ถ้ามีการปวดเมื่อยตรงนี้สบายมากๆเลยทีเดียวนะครับตอบโจทย์ทั้งนักกีฬาผู้สูงอายุคนทำงานนักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกวัยทุกอาชีพเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของ นี่ครับนี่คือ หมอนรองศีรษะของเขานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะพับเก็บไว้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับจะหนาๆหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตรงกลางเนี่ยมันจะเปลือยนะครับมันจะไม่ได้เป็นเบาะรองเฉยๆมันจะเป็นแค่เป็นผ้ามาปิดไว้บางๆนะครับเพื่อให้ลูกกลิ้งนวดเนี่ยสัมผัสโดนกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเราให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันอาจจะนวดแรงไปนะครับก็สามารถที่จะ พับเบาะออกมาคลี่เบาะออกมาแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะรองบริเวณแผ่นหลังของเรา แบบนี้เป็นต้นนะครับและทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับเครื่องนี้เนี่ยได้ใช้ระบบที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือ AI ที่ย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence นะครับในการคำนวณ ระดับของการวางตำแหน่งลูกกลิ้งต่างๆปรับระดับท่วงท่าของตัวเก้าอี้นวดไฟฟ้าเนี่ยให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ใช้งานให้ได้มากที่สุดนะครับโดยการสแกนร่างกายนี้นะครับจะเกิดขึ้นทุกๆ ครั้งนะครับไม่ว่าคุณจะใช้งานในโหมดใดก็ตามต่างๆเนี่ยจะต้องสแกนร่างกายของเราก่อนการใช้งานเสมอนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำโดยอัตโนมัติครับและนอกจากนี้แล้วนะครับเครื่องนี้เนี่ยยังสามารถที่จะปรับระดับหัวไหล่ของเราได้ด้วยนะครับเพื่อให้ตัวลูกกลิ้งนวดเนี่ยสามารถนวดได้ตรงกับระดับหัวไหล่ของเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองนี่คือตัวแรกเลยนะฮะที่ถือว่ามีการปรับระดับหัวไหล่นะครับที่ผมเคยรีวิวมานะครับอันนี้ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับเก้าอี้นวดไฟฟ้า MAKOTO A307 เครื่องนี้นะครับสามารถควบคุมและสั่งงานเนี่ยได้ผ่าน 3 วิธีหลักๆด้วยกันเลยทีเดียวนะครับวิธีแรกก็คือวิธีหลักเลยนะฮะนี่คือตัว รีโมทคอนโทรลแบบมีสายนะครับนี่ครับก็จะลากยาวไปนะครับที่เสียบสายของรีโมทคอนโทรลเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับโดยประโยชน์ของมันนะครับของตัวนี้เนี่ยที่มีสายเนี่ยนะครับก็คือเวลาใครที่ มีลูกหลานมานั่งเฝ้านะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการใช้งานเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆนะครับนั่งอยู่เก้าอี้ข้างๆเนี่ยสามารถที่จะกดควบคุมสั่งงานแทนผู้สูงอายุที่อาจจะไม่ถนัดในการใช้งานได้ง่ายๆอีกด้วยนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะควบคุมเก้าอี้นวดไฟฟ้า MAKOTO A307 เครื่องนี้ได้ก็คือแผงควบคุมลัดนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับด้านขวาก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลด้านซ้ายจะเป็นแผงควบคุมลัดมันต่างกันยังไงครับแผงควบคุมลัดก็คือจะมีอยู่ไม่กี่ปุ่มนะครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเห็นมีอยู่ 5 ปุ่มเท่านั้นเองนะครับใครที่เป็นแบบผู้สูงอายุนะครับมานั่งใช้งานขี้เกียจกดปุ่มเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ กด แค่ 5 ปุ่มตรงนี้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับก็สามารถใช้งานเก้าอี้นวดไฟฟ้าเครื่องนี้ได้สบายๆแล้วนะครับและวิธีสุดท้ายนะครับก็คือวิธีการสั่งงานเครื่องด้วยเสียงหรือว่า voice control นั่นเองครับโดยเครื่องนี้เนี่ยเราสามารถพูดออกคำสั่งนะครับสนทนากับเครื่องได้เลยนะครับที่สำคัญคือเครื่องนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านสำเนียงแบบ เขาเรียกว่าเป็น accent สำเนียงฝรั่งนะครับไม่จำเป็นขนาดนั้น แค่สำเนียงไทยๆอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งงานเครื่องนี้ได้แล้วเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคำสั่งทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 16 คำสั่งเสียงด้วยกันนะครับเราสามารถที่จะพูดออกมาได้เลยนะครับโดยนะครับสมมติเราต้องการที่จะให้เครื่องเนี่ยมันรับฟังสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารไปให้มันเนี่ยเราจะต้องพูดคำว่า Hi MAKOTO เนี่ยมันจะมีคำตอบกลับมาว่า I'm here นะครับประมาณนี้นะครับ เวลาสั่งเครื่องทำงานเนี่ยมันจะมีคำชุดต่างๆ มากมายนะครับ Massage on Massage close comfort อะไรต่างๆนี้นะครับ รายละเอียดอยู่ในบทความรีวิวของเว็บไซต์ thanop.com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ผมลองทดสอบให้ดูนะครับในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวขอแนะนำกันต่ออีกนิดนึงนะฮะยังไม่จบนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เครื่องนี้นะฮะก็ยังมีลำโพงบลูทูธนะครับนี่ครับก็อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ อยู่ในระดับ ข้างหูของเราพอดีเลยนะครับ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินบอกตรงๆว่าไม่ได้แสบแก้วหู หรือว่าไม่ได้หนวกหูแต่อย่างใดนะครับ เสียงจะดูกังวานดูก้อง มีมิตินะครับ เหมือนเรานั่งอยู่ในห้องโถงหรือว่าฮอลล์ใหญ่ ๆ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้พูดไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้เป็นความรู้สึกที่ผมลองเปิดเพลงฟังจาก Spotify ดูนะครับ แล้วในขณะที่ ตรงนี้นะครับก็ยังมี พอร์ต USB นะครับเอาไว้ชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จไฟ ลงอุปกรณ์ต่างๆ ที่รองรับการชาร์จผ่าน USB ด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยก็ยังมีระบบการปล่อยความร้อนนะครับที่อยู่บริเวณหลังอีกด้วยนะครับ ซึ่งการปล่อยความร้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประคบอุ่นนะครับให้กับร่างกายของเราทำให้การหมุนเวียนไหลเวียนของเลือดโลหิตต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับ เฉพาะจุดชั่วคราวอีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตแล้วนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าท่าเอนนอนแบบแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์นะครับ หรือว่า zero G นั่นเอง หรือว่า zero gravity position ครับ ซึ่งการนวดด้วยท่านี้เนี่ยหรือว่าการนั่งด้วยท่านี้นะครับ มันจะเอนนะครับ นอนลงไปเนี่ยทำให้ระดับขาของเราเนี่ยอยู่เหนือศีรษะนะครับ ประมาณ 118 องศาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ น้ำหนักเนี่ยการกระจายน้ำหนักเนี่ย ลงบนเก้าอี้เนี่ยเท่าๆกันนะครับในทุกๆส่วนของร่างกายนะครับ จะลดการกดทับส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นพิเศษ ซึ่งเขาก็บอกกันว่านะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่นั่งแล้วสบายที่สุดแล้วครับเอาละครับตอนนี้นะครับผมจะสั่งงานนะครับตัวเก้าอี้นวดไฟฟ้า MAKOTO A307 ด้วยเสียงนะครับ เพราะว่าการสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลเนี่ยอาจจะดูธรรมดาเกินไปนะครับอ่ะชุดคำสั่งของมันนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 16 ชุดคำสั่งเสียงนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไป เดี๋ยวผมจะลองพูดแบบไม่มีสำเนียงดูนะครับ ว่ามันจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ Hi MAKOTO
I'm here.
Massage on
Okay, massage on.
ตอนนี้คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ผมยังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับ จะสังเกตดูดีๆนะครับว่าตัว รีโมทคอนโทรลเนี่ยก็ถูก สว่างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะบอกสถานะต่างๆอย่างชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับตัวเก้าอี้นวดไฟฟ้าเนี่ยจะทำการสแกนร่างกายของเราก่อนนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ ตอนนี้เนี่ยลูกกลิ้งนวดเนี่ยมันจะ ค่อยๆลูดลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนถึงบริเวณหลังส่วนกลาง แล้วก็เลื่อนขึ้นมาอยู่บริเวณหัวไหล่ของผมแล้วตอนนี้นะครับ เนี่ยจะประมาณนี้นะฮะ นี่คือการสแกนร่างกายของเรา พอมีเสียงปิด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 เนี่ย ตรงนี้มันเป็นช่วงที่ให้เราสามารถที่จะปรับตำแหน่งของหัวไหล่ได้เนี่ยผมปรับได้ว่ามันอยู่ตรงกับหัวไหล่ของเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนเราอาจจะสูงไม่เท่ากัน ลองดูนะครับ พอเสียงติดหายไปเนี่ย นั่นคือเครื่องเริ่มทำงานแล้วครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะรันไปเลยนะครับ โดยเครื่องเนี่ยก็จะเปิดที่โหมด F1 นะครับ F1 ก็คือโหมด Comfort นะครับ โหมดแรกของมันนั่นเองนะครับนี่ฮะก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ลูกกลิ้งนวดก็ลงมาถึงบริเวณก้นแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว ถุงลมนวดบริเวณ เท้านะครับ บริเวณน่องเริ่มทำงานแล้วเช่นกัน จะสังเกตดูนี่ครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ มันจะขยับขึ้นลงนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่มันจะขยับขึ้นลงนะครับ ก็คือการนวดคลึงบริเวณน่องนะครับ หรือว่า calf knead ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับ หัวไหล่ตรงนี้นะครับ ถุงลมโป่งออกมาแล้วนะครับ บีบตรงบริเวณหัวไหล่นะครับ ชอบมากๆ จริงๆแขนก็มีนะฮะ แต่ว่าแขนก็อาจจะต้องทำท่า มือไม้ประกอบการรีวิวนะครับ อาจจะไม่ได้สอดแขนเข้าไปตรงนี้นี่จริงๆ ถ้าแขนก็จะสอดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งอื่นๆกันดีกว่านะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยน โหมดของการนวดนะครับ ไปเป็นโหมด neck and shoulder neck and shoulder คือการนวดบริเวณคอและไหล่นะครับ เป็นการเน้นบริเวณคอและไหล่ ผมก็จะ สั่งมันด้วยการ Hi MAKOTO
I'm here.
เนี่ยพอเวลาเราพูดคำว่า Hi MAKOTO นะครับ มันจะมีคำว่า I'm here โผล่ขึ้นมาทุกครั้งเสมอ เป็นการตอบรับว่ามันกำลังฟังเราอยู่นะครับ Hi MAKOTO
I'm here.
Neck and shoulder
Okay, neck and shoulder massage.
เห็นไหมครับนี่คือผมไม่ได้พูดแบบเก๊กเสียงหล่ออะไรเลยนะฮะก็พูดแบบปกตินะ neck and shoulder อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ แต่อยู่ดีๆถ้าพูดไปมันจะไม่ได้ฟังนะครับ เพราะว่ามันต้องพูดคำว่า Hi MAKOTO ก่อนนะเป็นการปลุกมันนะครับ ประมาณนี้ทีนี้นะครับ การสั่งให้มันปรับตัว เก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับ ให้เอนนอนหรือว่าตั้งขึ้นนะครับ เราก็สามารถสั่งผ่าน voice control หรือว่าสั่งผ่านด้วยเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับ Hi MAKOTO
I'm here.
Up the seat position
Okay, up the seat position.
ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะหยุดประมาณนี้นะครับ ถ้าเราสั่งอีกมันก็ขึ้นไปอีก สั่งอีกขึ้นไปอีกเป็นระดับระดับไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในขณะที่การนวดของมันนะครับ ตรงบริเวณเท้าเนี่ยผมบอกตรงว่ามันค่อนข้างที่จะนวดได้เจ็บพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าตัว เครื่องนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสั่งปรับระดับความแรงของลูกกลิ้งนวดบริเวณเท้าถุงลมบริเวณเท้าได้หลายระดับอีกด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะกลัวว่ามันนวดเจ็บนวดแรงเกินไปมันปรับได้หมดนะครับ ปรับระดับต่างๆ หลังความเร็วของลูกกลิ้งนวดก็ปรับได้ด้วยเช่นกัน แล้วรายละเอียดนะครับของตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยจะสังเกตว่า ไม่ว่าส่วนไหน ส่วนใดกำลังทำงานอยู่ตรงอวัยวะ ส่วนใดของเราเนี่ยมันจะมีไฟนะครับขึ้นบอกตำแหน่งตลอดว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับถือว่าดีมากๆเลย ในขณะที่ตรงบริเวณช่วงขาของเราเนี่ยนะครับมันก็นี่ครับก็จะมี ยืดได้เห็นไหมฮะยืดได้หดได้ตรงนี้นะครับก็คือเอาไว้ใช้สำหรับใครที่ มีขายาวขาสั้นต่างๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับรองรับได้ทุกสรีระนะครับได้ทุกขนาดความยาวของขาเลยทีเดียวขาผมก็ระดับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครที่สูงกว่านี้นะครับก็ยาวกว่านี้อีกก็รองรับได้อีกนะครับยังไงไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งให้มันหยุดการนวดแล้วแหละนะครับ ถือว่านวดพอสมควรแล้วนะครับให้MAKOTO
I'm here.
Massage close
Okay, massage close.
นี่เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็จะหยุดละนะฮะแล้วก็กำลังจะกลับมายังท่านั่งโดย สวัสดิภาพ เรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเก้าอี้นวดไฟฟ้า MAKOTO A307 เครื่องนี้นะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยครบครันมากๆนะครับคุ้มเกินราคาจริงๆนะฮะ ในขณะที่เรื่องของการรับประกันเนี่ยเครื่องนี้นะครับมีการรับประกันสูงสุดถึง 5 ปีด้วยกันเลยทีเดียวนะครับโดยนะครับแบ่งออกเป็นการรับประกันมอเตอร์ 5 ปีนะครับการรับประกันตัวเครื่องและอะไหล่ทั่วไปอื่นๆนะครับ2 ปี แล้วก็การรับประกันเบาะนั่งนะครับ1 ปีครับโดยนะครับมีการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับหากเครื่องมีการขัดข้องเกิดขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเรียกช่างนะครับไปให้บริการถึงที่บ้านได้เลยนะครับก็บริการตลอดติดตั้งดูแลซ่อมบำรุงต่างๆนะครับสำหรับรายละเอียดการติดต่อทางแบรนด์ MAKOTO นั้นนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ทางข้อความที่ผมขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอง Thanop สมประสงค์นะครับก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ